ยินดีต้อนรับดร.อโณทัย ไทยวรรณศรี ที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนและคณะ ในการติดตามการประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ 2566 ด้วยความยินดียิ่ง ตัวชี้วัดที่ 1ระดับความสำเร็จของการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย และการบริหารสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2566 ถึง 2570 และจัดทำคู่มือการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย แจ้งโรงเรียนทุกแห่งในสังกัดทราบ และดำเนินการทบทวนมาตรการภัยคุกคามทุกรูปแบบครบทั้ง 9 ภัยรวมถึงจัดทำมาตรการในการจัดการภัยพิบัติและคุกคามทุกรูปแบบ สร้างความรู้ ความเข้าใจในการใช้ระบบความปลอดภัย MOE Safety Center ทุกระดับ ได้แก่ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียนทุกแห่งในสังกัดมีความรู้ ความเข้าใจให้กับผู้เรียนในเรื่องภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบ ครบทั้ง 9 ภัยและรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยี เพื่อป้องกันภัยไซเบอร์สำหรับการดำเนินชีวิตวิถีใหม่และวิถีถัดไป มีความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบครบทั้ง 9 ภัย รวมถึงจัดทำมาตรการในการจัดการภัยพิบัติและคุกคามทุกรูปแบบ โรคอุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ สำหรับการดำเนินชีวิตวิถีใหม่และวิถีถัดไป
มารวมตัวกันอยู่นี่ครับ หน้าสนามนะครับ แต่ละห้องลงมานะครับแต่ละห้องขึ้นลงมานะครับ
ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการดำเนินการพาน้องกลับมาเรียน ได้จัดทำคำสั่งที่ 142/2566 เรื่อง แต่งตั้งคณะทำงานระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ในการติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ได้จัดทำโครงการติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันของโรงเรียนในสังกัดสพป.แพร่เขต 2 ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้แจ้งไปยังโรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียน ตามหนังสือราชการที่ สท04110/2374 ลงวันที่ 16 กันยายน 2565 เรื่อง โครงการป้องกันและแก้ปัญหาการตกหล่นและออกกลางคันของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พาน้องกลับมาเรียน เพื่อเป็นการชี้แจง สร้างความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ให้รับทราบและถือปฏิบัติ พร้อมทั้งแจ้งประชาสัมพันธ์ศูนย์ประสานงาน พาน้องกลับมาเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาให้กับทุกโรงเรียนในสังกัด มีการติดตามค้นหาเด็กออกกลางคันร่วมกับสถานศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียนของโรงเรียนในสังกัด ได้ตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลเด็กออกกลางคันที่ได้รับแจ้งจากหนังสือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด่วนที่สุดที่สท04006/ว882 ลงวันที่ 8 มีนาคม 2566 ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา และจากฐานข้อมูลนักเรียน DMC 10 มิถุนายน 2566 พบว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ไม่มีเด็กออกกลางคัน ตัวชี้วัดที่ 3 ระดับความสำเร็จของการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ได้ดำเนินการกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่สนับสนุนการดำเนินการจัดการศึกษา ตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยการส่งเสริม สนับสนุน ให้คำปรึกษา แนะนำสถานศึกษาในการดำเนินการ และพัฒนาองค์ความรู้โดยดำเนินการสร้างความตระหนักให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาในสังกัด ต่อการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 ส่งผลให้สถานศึกษาสามารถดำเนินการและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อดำเนินการตามนโยบายพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ครบทุกสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในสังกัดดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 เช่น โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมจิตอาสาด้วยหัวใจ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการคุณธรรมยุวทูตความดี กิจกรรมอบรมทักษะชีวิต นักจิตวิทยาสถานพินิจแพร่ กิจกรรมอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมโรงเรียนสีขาวปลอดอบายมุข กิจกรรม 1 ผู้เรียน 1 อาชีพ โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการทำมาค้าขายเครือข่ายโรงเรียนประชารัฐเป็นต้น ดำเนินการนิเทศ ติดตาม และสร้างขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา และจะดำเนินการคัดเลือกสถานศึกษาที่มีผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศลำดับต่อไป ตัวชี้วัดที่ 4 ระดับความสำเร็จของการนำผล RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆ ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้มีการนำผล RT NT ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆ ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยจัดทำโครงการเพื่อให้สถานศึกษาในสังกัดได้เข้ารับการประเมินต่างๆ และนำผลไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมสถานศึกษาในการเข้าร่วมการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ประชาสัมพันธ์ปฏิทินการดำเนินการจัดสอบ เพื่อให้โรงเรียนได้ดำเนินการตามกำหนดการ ตรวจสอบการดำเนินการของโรงเรียนในสังกัดในการดำเนินการตามปฏิทิน ส่งเสริมก่อนการทดสอบ ด้วยจัดโครงสร้างแบบทดสอบ เพื่อให้โรงเรียนใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน นิเทศ ติดตาม และให้คำปรึกษา การนำผลการทดสอบไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน เพื่อเตรียมรับการทดสอบต่างๆ ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพศึกษานิเทศ และครูแกนนำ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กับสพฐ.ตัวชี้วัดที่ 5 ระดับความสำเร็จของการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการจัดทำโครงการพัฒนาครู เพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยสนับสนุนการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของสถานศึกษา จากผู้บริหารการศึกษา ให้สามารถชี้แนะ และสนับสนุนให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จ หรือผลงานที่เป็นแบบอย่างได้ ผ่านกระบวนการขั้นตอนคือ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับเขตพื้นที่ มีการประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาครู เพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ปีงบประมาณ 2566 ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีครูแกนนำจำนวน 11 คน มีการดำเนินการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนและครูแกนนำ เพื่อการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาครู เพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ครูแกนนำมีนวัตกรรมรูปแบบการสอนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จัดทำ Idea Plan เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ จัดทำคลิปวิดีโอเผยแพร่การใช้นวัตกรรม มีความร่วมมือและการมีส่วนร่วมจากเครือข่าย ชุมชน หรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยดำเนินการตามโครงการวิจัยตามโครงการพัฒนารูปแบบเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียนให้ปลอดภัย รู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยง ต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ การใช้ความรุนแรง และการใช้สารเสพติด โดยมีโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายร่วมทำข้อตกลงในการประชุมเครือข่ายความร่วมมือ และร่วมลงนาม MOU ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน องค์กรที่เกี่ยวข้องจำนวน 12 หน่วยงาน มีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาครูเพื่อจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ดำเนินการจัดกิจกรรมวันที่ 23 มิถุนายน 2566 โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้บริหารและคณะครูร้อยละ 100 มีการคัดเลือกคลิปวิดีโอที่เผยแพร่การใช้นวัตกรรมของครูที่มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการนิเทศครูที่มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเผยแพร่นวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างได้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 6A ระดับความสำเร็จของการจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน สถานศึกษาในสังกัด ในการขับเคลื่อนโครงการการจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ โดยได้ดำเนินการดังนี้ โครงการประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ปีการศึกษา 2565 การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย คิดได้ ทำเป็น เล่นสนุก โครงการส่งเสริมการคิดวิเคราะห์พัฒนาทักษะสมอง EF ระดับปฐมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ส่งผลให้มีนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 98 โรงเรียน มีผู้บริหาร ครู นักเรียน โรงเรียนแกนนำที่จัดการศึกษาปฐมวัยในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กมีทักษะทางสมอง EF และได้รับการนิเทศ ติดตาม ด้วยกระบวนการ Lesson Study PLC จำนวน 11 โรงเรียน มีผู้บริหาร ครู นักเรียน โรงเรียนแกนนำที่จัดการศึกษาปฐมวัยในสังกัดสพป.แพร่เขต 2 จำนวน 20 โรงเรียน และได้รับสื่อส่งเสริมการคิดวิเคราะห์สำหรับเด็ก มีครูผู้สอนปฐมวัยที่รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยคนใหม่ เข้าอบรมทดแทนผู้เกษียณหรือย้าย จำนวน 23 คน และสามารถจัดกิจกรรมแนวทางของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่อง และรายงานผลการจัดกิจกรรมทุกโรงเรียน และจะดำเนินการคัดเลือก Best Practice ของครูผู้สอนระดับปฐมวัยเป็นลำดับต่อไป ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Loss ผ่านสื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยในปีงบประมาณ 2566 ได้บรรจุโครงการลงในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 และได้ดำเนินการตามโครงการต่างๆ อาทิ โครงการป.1 อ่านออกเขียนได้ 100% โครงการพัฒนาสื่อ คู่มือ แบบคัดกรองการอ่าน นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนของครู ในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นไปที่ผู้เรียนเป็นหลัก และให้ผู้เรียนเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ หรือแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง พัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง เทคนิคบันได 6 ขั้น มีการอบรมคณะครูและโรงเรียนนำร่อง กิจกรรมพี่อ่านให้น้องฟัง ห้องสมุดมีชีวิต ตะกร้าความรู้เพื่อส่งเสริมรักการอ่าน มีการจัดประชุมผู้บริหารและครูผู้สอนเพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินโครงการ คัดกรองนักเรียนที่มีปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้จำนวน 2 ครั้ง ผลปรากฏว่านักเรียนที่มีปัญหามีจำนวนลดลง พัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู โดยให้ครูใช้แบบฝึกหัดเพื่อแก้ปัญหานักเรียน ในเวลาว่างหรือชั่วโมงในการสอนซ่อมเสริม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้วยกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ได้ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และส่งเสริมให้ครูได้พัฒนารูปแบบการสอนของตนเอง ได้เข้านิเทศ ติดตามช่วยเหลือ และให้คำแนะนำคุณครูอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 8 ระดับความสำเร็จของการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ได้กำหนดโครงการส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ และระบบประชาธิปไตย ในกลยุทธ์ที่ 3 ของแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยได้ประกาศแผนการดำเนินงานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ได้จัดทำคู่มือแนวทางการปฏิบัติงานกิจกรรมสภานักเรียนของเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อให้โรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนการดำเนินงานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการจัดตั้งสภานักเรียน มีธรรมนูญของโรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมระหว่างองค์กร หน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาการดำเนินงานประชาธิปไตย และจัดทำหนังสือขอความอนุเคราะห์หน่วยงานอื่นๆ เพื่อให้การสนับสนุนและร่วมเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน จัดตั้งกลุ่มไลน์สภานักเรียนสพป.แพร่เขต 2 เพื่อใช้เป็นช่องทางประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของสภานักเรียน และนำเสนอผลงานของสภานักเรียน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสภานักเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนในสังกัด เข้าร่วมแข่งขันโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และมีแผนการนิเทศติดตามการดำเนินงานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ปีการศึกษาละ 1 ครั้ง ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จของการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 มีโครงการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นอิงประวัติศาสตร์วิถีใหม่ สู่พลเมืองคุณภาพ บรรจุอยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 ได้ดำเนินการจัดทำคลิปการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผ่านแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นสถานีรถไฟบ้านปิน เพื่อเผยแพร่ในการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นอิงประวัติศาสตร์วิถีใหม่สู่พลเมืองคุณภาพ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงเรียนอนุบาลจรุนลองรัตนาคาร โดยมีเป้าหมายคือ ครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 จำนวน 120 คน ซึ่งมีกิจกรรมในการประชุมดังนี้ กิจกรรมสะท้อนความคาดหวังจากครูผู้สอนประวัติศาสตร์ เสวนาภาษาครูประวัติศาสตร์ การจัดทำและการวิพากษ์แผนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนประวัติศาสตร์ และมีการส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัด จัดทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่การเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ผ่านแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 10 ระดับความสำเร็จของการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมาย ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน โรงเรียนในสังกัดในการขับเคลื่อนโครงการ กิจกรรมโรงเรียนคุณภาพ ในปีงบประมาณ 2566 โดยมีกิจกรรมการจัดทำแผนเรียนรวมของโรงเรียนคุณภาพ แผนการใช้ทรัพยากรร่วมกัน และมีการสื่อสาร สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกัน มีกิจกรรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ และด้านวินัยทางการเงิน โรงเรียนคุณภาพจำนวน 30 โรงเรียนเครือข่าย มีการจัดทำแผนการใช้ทรัพยากรร่วมกันของโรงเรียนเครือข่าย โดยมีเครือข่ายการมีส่วนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และได้รับการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานครบทุกโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ X1 ระดับความสำเร็จของการค้นพบต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชนที่เป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษา ได้ค้นพบต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชนที่เป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษา ผ่านการกำหนดแนวทาง วิธีการค้นหา ต้นแบบผู้ที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษา จำแนกออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่ 1 นักเรียน กลุ่มที่ 2 ครู กลุ่มที่ 3 ผู้บริหาร กลุ่มที่ 4 ชุมชน โดยจัดทำเป็นประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 และแต่งตั้งคณะกรรมการค้นหาต้นแบบ ผู้ที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษาทั้ง 4 กลุ่ม ซึ่งในรอบ 6 เดือน มีการค้นพบต้นแบบผู้ที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษาทั้ง 4 กลุ่มดังนี้ 1. เด็กชายเฉลิมชัยจารัตน์นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านปงป่าหวาย เป็นนักเรียนต้นแบบที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา 2. นางศิริลักษณ์เกษม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร เป็นครูต้นแบบที่มีความเป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้ 3. นายปรีชาชาญอินทรชิต ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร เป็นผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบที่มีความเป็นเลิศด้านการบริหารศึกษา 4. ชุมชนบ้านปง หมู่ที่ 3 ตำบลต้าผามอก อำเภอลอง จังหวัดแพร่ เป็นชุมชนต้นแบบที่มีความเป็นเลิศด้านการสนับสนุนการศึกษา ตัวชี้วัดที่ X2 ระดับความสำเร็จของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีระบบบริหารจัดการ 4 ด้าน บริหารทั่วไป งบประมาณ บริหารบุคคล วิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 และสถานศึกษาในสังกัด จัดทำแผนปฏิบัติการปีพุทธศักราช 2566 ขับเคลื่อนการพัฒนาระบบราชการ และการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล บริหารจัดการศึกษาโดยใช้ระบบบริหารจัดการทั้ง 4 ด้าน เป็นเครื่องมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้สนับสนุนภารกิจหลักขององค์กร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินการ และการประสานงานกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง สามารถนำมาสรุปเป็นข้อมูล และใช้ประกอบการวางแผนและการบริหารจัดการศึกษาของเขตพื้นที่และสถานศึกษา การบริหารจัดการในแต่ละด้านมีความถูกต้อง แม่นยำ ลดความซับซ้อนของข้อมูล ลดขั้นตอนและเวลาในการทำงาน สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาระบบสารสนเทศทางการศึกษาและการบริหารจัดการ ตามภารกิจงาน 4 ด้าน คือด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป ทั้งเขตพื้นที่และสถานศึกษาในสังกัดทั้งหมดจำนวน 116 แห่ง มีระบบบริหารจัดการที่เป็นดิจิทัล ครบทั้ง 4 ด้าน ใช้ระบบเชื่อมโยงข้อมูลในระบบแบบเรียลไทม์ คิดเป็นร้อยละ 100 ขอขอบพระคุณ ดร.อโณทัย ไทยวรรณศรี และคณะ ในโอกาสตรวจติดตามประเมินผลการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ในครั้งนี้เป็นอย่างสูง